โว้ CBR 500 <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไมค์แล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเจ้า Royal Enfield นะครับ ตัวนี้เป็น 650 Twin Shotgun นะครับ นี่พอดีเนี่ย ตัว Interceptor นี่ขาผมเกือบไม่ถึงนะ เบาะถือว่าสูงอยู่ จอ Google ด้วยนะเนี่ย โอเค เกียร์ว่างแล้วเนาะ เหมือนฝนจะตกอะ พ่อพูดอีกแล้ว อากาศ บ๊อบเบอร์บ๊อบเบอร์ ท่อคู่อีกแล้ว ประกับก็ถือว่าทำออกมาได้แบบเนียบเลยนะครับ แล้วก็คลาสสิกเนาะ ไฟสูงไฟต่ำ ประมาณนี้ โว้ CBR 500 <laughs> ไปไหนครับน่ะ อุดรโหเดินทางปลอดภัยครับพี่ อันนี้พี่มาจากไหนครับเนี่ย นครพนมโอเคครับพี่ ครับ เสียงก็โอเคเลยนะ โอ้ shotgun ทรง bobber โช้คหน้าโชวะ แฮนด์มันออกคล้ายๆ naked นะผมว่าเนาะ ทรง bobber ปั๊มหน้าเป็น ตัวนี้เป็นดิสเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ <laughs> โอ้ยท่อเสียมันใกล้กับขาตั้งเดี่ยวมากเลยเนี่ย โอเค มาดูตัวรถกันนะครับ ตัวรถจะเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น เขาเรียกสีอะไรสีกรมปะ มันออกเทาๆกับกรมอะ แล้วก็ตัวคอท่อกับปลายเป็นสี เป็นดำ powder coat อะครับ ฝาครอบเครื่องเป็นสีเงาเนาะ แล้วก็ตีเป็นโลโก้ Royal Enfield ขึ้นมานะครับอันนี้ บังโคลนหน้าเป็นสี คล้ายๆกับตัวไฟหน้าเนาะครอบไฟหน้า ไฟหน้าเป็น LED แบบกลมนะครับ ตุ๊กตาแฮนด์ดูเป็นสี เทาแล้วก็ตัดเขาเรียกอะไรเทาผสมกับสีกรมนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Royal Enfield นะครับ โช้คหน้าเป็นโชวะ ปั๊มบนเป็นดิส เป็นคล้ายๆตู้ปลานะครับ คลัตช์เป็นคลัตช์สาย ปรับก้านได้นะครับ เรือนไมล์มี 2 จุดก็จะเป็น อนาล็อก แล้วก็ดิจิตอลตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นTFT แบบเล็กนะครับ เป็น GPS ก็ได้อันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะตอนเดียวนะครับ แต่ว่าสามารถขันเสริมเข้าไปได้นะครับ ให้คนซ้อนได้นะครับ แต่นี่คือเขาถอดออกนะครับ ไฟท้ายน่าจะเป็น LED เนาะ แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นหลอดไส้นะครับ ถังน้ำมันก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับ รองรับ E5 E10 ฝาถังก็อยู่ตรงกลางนะครับ กุญแจก็จะเยื้องๆไปทางขวานิดนึงนะครับ จากตรงน็อตแผงคอนะครับ แฮนด์เป็นสี powder coat สีดำ อันนี้ก็ off run นะครับ ตัวนี้ไฟผ่าหมาก แล้วก็ ตัวนี้เป็นไฟพาร์ท ไฟสูงแล้วก็ไฟพาร์ทนะครับ ตัวนี้แต่ เรามาสตาร์ทให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็โอ้โห เขาเรียกอะไรพักเท้าคนซ้อนเนี่ย ติดกับตัวท่อนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นตัวยึดปลายท่อไปเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ให้ฟังเสียงท่อเดิม ข้างหลังก็เป็นดิสเดี่ยวไบเบ้นะครับ ข้างหน้าก็ไบเบ้เหมือนกันปักข้างนะครับ หัวเอ้ยเขาเรียกอะไรโช้คเป็น upside down บรึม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  มาดูอัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งนะครับ
ชอบก็ถือว่าเป็นไม่ได้นะครับตรงนี้